ขวัญใจของเราชาวอินทผลัมนะคะ ในกลุ่มเอ็ดวูดเลยนะคะ คุณแม่มีผลงานดีเด่นในเรื่องของอินทผลัมนะคะ ช่อใหญ่สวยและหวานจนฝันถึง ตอนนี้แม่หนูได้จากเราไปแล้วนะคะ เราก็ลูกหลานมาส่งคุณแม่นะคะ ค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็วนนะคะ คุณแม่ได้เป็นแม่ดีเด่นแห่งชาตินะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ก็ท่านจากไปอย่างกระทันหันนะคะ เราก็ไม่มีใครได้ตั้งตัว แต่คุณแม่ก็เป็นเกษตรกรดีเด่นนะคะ ทุกคนคงจะจำภาพนี้นะคะ รอยยิ้มที่จริงใจนะคะ รอยยิ้มที่ดูใครดูแลก็มีความสุขนะคะ เป็น เป็นรอยยิ้มที่บ่งบอกถึงความภาคภูมิใจผลงานของท่านนะคะ นะคะ เราโพสต์กันบ่อยๆนะคะ วันนี้ก็มาส่งท่านไปสวรรค์นะคะ คุณแม่ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทผู้แม่ผู้เป็นเกษตรกรนะคะ ดูรอยยิ้มนะคะ ดูผลงานของท่านนะคะ จะเห็นว่าพวกเราถ้าติดตามนะคะ ก็จะเห็นผลงานของท่านตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะเวียนนะคะ ส่ง ส่งท่านนะคะ นี่คือภาพที่คุณแม่นะคะ นะคะ ถ้าใครที่ได้เห็นรอยยิ้มที่ตรึงตาตรึงใจนะคะ ดูแล้วมีความสุขนะคะ แม่หนูเป็นคนที่อัธยาศัยดีนะคะ น่ารักมากๆ ก็นะคะ ส่งไว้อาลัยนะสำหรับคุณแม่ล่วงลับและจากเราไปนะคะ ก็ลูกหลานนะคะ ได้นำส่งคุณแม่ไปสวรรค์นะคะ ใครที่จะร่วมทำบุญกับพี่เรืองก็ติดต่อพี่เรืองได้เลยนะคะ ทุกคนก็รู้จักพี่เรืองเป็นอย่างดีในฐานะ เอฟ ซี ของ เอ็ดวูดฟาร์ม นะคะ พี่เรืองก็เป็นผู้ที่มีบทบาทในเรื่องของการช่วยเหลือเกษตรกรเกี่ยวกับอินทผลัมนะคะ แล้วคุณแม่ก็เป็นผู้สูงอายุแม่อายุ แปดสิบสาม ปีนะคะ แต่ท่านก็ทำแล้วก็ผสมเกสรนะคะ ในเรื่องการปุ๋ยและยาต่างๆนะคุณแม่ทำได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ พี่พอแล้วเนาะ ก็เอาไว้พบกันใน YouTube ฉบับที่สมบูรณ์จากการตัดต่อของช่างภาพเรานะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ นะคะ ก็ไว้อะไรกับแม่หนูนะคะ เนี่ย จ่าแก้วลูกหลานนะคะ เดี๋ยวอีกกับเขาสักรอบ เอาเขาสักรอบ
คนสวยตลอด เห็นหน่อยแต่
ภูมิภัยทายทั้งหน้าเว้ย
คุณยุทธไงไทย
ยังไง บอกแล้วพี่ยุทธเอาเป็นบางช็อต หนูอยากได้ทุกช็อต
อ๋ออันนี้วิดีโอ
วิดีโอ YouTube ค่ะ ใครอยากติดตามนะคะ ช่อง YouTube ED WOOD FARM by KORANIT นะคะ
ที่เข้าไปดูอยู่
เข้าไปดูนะคะ
ถามเราที่นี่
ต่อไปเราจะขึ้นชีวประวัติของของแม่หนูนะคะ ท่านทำอะไรบ้างนะคะ เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรคุณูปการครบสามรอบแล้วนะคะดูสิเนี่ย ใครเอาห่อข้าวมาให้หนูถือเนี่ย
ก็คุณนี่ไปใส่ไว้รถที่รถคุณนี่อยู่ไหนอ่ะ
รถอยู่นู่นจอดสักไกลเลย ไม่น่าสงสารเลยเหรอ ถือห่อข้าวถ่าย ห่อข้าวก็ถือ น้ำก็ถือ โอ้ยญาติญาติพี่น้องทุกท่านนะคะใจร้อนนะคะ
ไปนั่งใส่
นี่ขวัญใจนะคะ ป้ารัตนะคะ
นะ
ส่วนป้ารัตอยู่ไหนคะ
คุณนี่ สวนอยู่โนนทอง
ทำงานทำงานนิดนึง
<laughs> อยู่โนนทอง
<laughs> อยู่นนทองโอ้พี่
ตำบลดอนหวาน
อำเภอดอนหวาน ปีนี้ออกจันเยอะไหมคะ
ออกประมาณสามสิบต้น
สามสิบต้นแล้วนะคะ
จ้า
ผลงานเป็นยังไงบ้าง
ผลงานก็คิดว่าจะดีล่ะ <laughs> จะดีจะดี
ดีนะคะ
รอปุ๋ย
<laughs> ยังไงก็บอกพิกัดไปเที่ยวหน่อยค่ะเผื่อใครจะไปแวะหา
อ่ะ เอานี่ไหมนี่ไหม
ค่ะ
คุณอีทอยู่นี่ไหมโนนทองนี่ไหม
อยู่ ค่ะ อยู่นนทองนะคะ
อ่า
อยู่ใกล้ๆสวนแม่หน
เลาะเลาะสวนอาหิงไหม
ู สวนอาหิงใช่ไหมคะ
อาจารย์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ด้วยการกะอหิงสกะเนาะ
<laughs> เออ
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณอีท
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ใครที่อยากจะมาชิมนะคะ รสชาติที่หวานจนฝันถึงนะคะ อินทผลัมสวนแม่หนู ก็แวะยมมาเยี่ยมชมกันได้นะคะ ผลงานของท่านนะคะ ส่งให้ท่านได้เป็นเกษตรกรดีเด่นนะคะ เป็นแม่ดีเด่นนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แม่พี่เลืองนะคะ พี่เลืองก็เป็นลูกที่น่ารักนะคะ ดูแล ดูแลท่านจนวาระสุดท้ายนะคะ โทรหาโทรคุยนะคะ เป็นเกษตรกรร่วมกันนะคะ ลูกชายนะคะ นะคะ พี่เลืองหรืออหิงสกะของเรานะคะ
เอาของผมมาปะ เดี๋ยว
พี่ยุทธ
ขึ้นไปเนอะ
พี่ยุทธ ขึ้นไปดิ <laughs> ไม่กล้าขึ้น พี่ยุทธไม่กล้าขึ้น
เจ้าของสวนอินทผลัม
อันนี้ก็เจ้าของสวน <laughs> คือเรื่องนะคะ นะคะอำลานะคะ
เดี๋ยว
ก็ขอถ่าย กันในจุดตรงนี้นะคะ
เอาไว้ใช้แต่ เออเขาบอกไม่เพื่อนอะไรมาให้ไหมเนาะ เอาจะเอาไปไว้มึงมันร่วมคุณจ้ะ
ถ่าย
ย่าให้
ให้น้ำตาลดลงไป
เพิ่นไปทำบายย่าให้ พูดบ่ได้
แม่ไปสบายแล้วนะคะ
น้ำหอมนี่ใส่อ่ะเดี๋ยว ลูกเอาไปตู้เลยลูกที่มีป้าย
แล้วลูก
ป้ายตั้งอยู่ตรงไหนแล้วตั้งตรงป้ายเลยอ่ะหาหลานลูกจ้าแก้วค่ะ
ลูกสาวจะนะ เอาลูกลูกเจ้า
ลูกลูกฉันอยู่ต่างจังหวัดจ้า
อันนั้นขึ้นมาให้เขาตั้งรูปเนี่ย
บัวทายแม่ใส่ตะหัวเฮา
อ่าตาลปัด อะไรคุณเรื่องรูป
บ่เอาดอกบ่เอา
เดี๋ยวเนี่ยจะตั้ง
บ่เอาดอกไม้จันทร์ของเขามาแจกนะ
ค่ะ
ดอกไม้จันทร์นะแกเอามาเลย
เดี๋ยวก็จะ
เอาลูกแม่มา
นั่งตรงนู้นหรือเปล่า
ตั้งตรงตรงหน้าศพเพิ่นนี่แหละเดี๋ยว
ตั้งตรงนั้นข้างหน้าเลยป่ะ
จ้ะ
เอาอันนี้ของ
ตั้งข้างข้างหัวแล้ว
ผีเด้
ดูบรรยากาศนะคะ
เดี๋ยวก็จะติตกใจ
บรรยากาศพี่น้องเรานะคะนั่งรออยู่ข้างล่าง บรรยากาศ บางทีการยืนอยู่ของเราอยู่ในจุดที่อาจจะไม่เหมาะสม
ท่านนายกมาเองเลยนะนายกบู แมนเดี๋ยวปินมา อันนั้นเนี่ยพุ่มหัวจับไปอีกจ้ะ นี่พาเป็นพ่อเด็ก เน้นเน้นมาลูกมา เน้น ลูกเน้น ขึ้นมาลูก ลูกเน้นลูกเน้น
เป็นน้ำบริสุทธิ์นะคะ
เนาะเดี๋ยว
น้ำบริสุทธิ์ที่จะส่งแม่ ดอกไม้มาตั้งเพื่อน
นิมนต์ค่ะ คุณเน้น เน้นเหมือจ้าเน้น
เล่นยายก่อน
เน้นไงก่อน
เน้นหน่อยกับเน้นใหญ่อะ
นี่ค่ะ
เน้นใหญ่ก่อนเน้นใหญ่ก่อน เน้นหมดเลย
จ้า
งานส่งคุณแม่หนูนามนตรีนะคะ
พี่เลี้ยงเน้นแล้วแม่พี่เลี้ยงเน้นให้เน้นนี่นี่
คุณแม่ดีเด่นนะคะ
เดี๋ยวให้เน้นก่อน
ลูกหลาน
เนื้อหน่อยค่ะ ยายน้ำมามาล้างหน้ายายสิ เดี๋ยวจะได้มันจะประกาศบ่ บ่ เพิ่นจะประกาศ ไอ้เน้นก่อน
เน้นก่อน
ไอ้เน้นก่อนจ้ะโยมที่หลังแม่นบ่คะ กำลังมากำลังมา นี่นี่นี่เน้นอันนี้เน้นหัวกะทิ
เดี๋ยวหนูไปเบิ่งทั้งคุณให้
พอ
<laughs>
เน้นหัวกะทิ
เน้นหน่อย ล้างหน้าให้คุณยาย
อันไปเล่นเพื่อนไปสั่งตามตาม ไปไป
ขอหยุดเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เออแล้วก็คอมเมนต์รูปดีอยู่